สาวก Isuzu mu-X ต้องไม่พลาดคันนี้เลยนะคะ เป็นตัว mu-X หนึ่งจุดเก้า Iconic รถปี สองพันสิบแปด นะคะสำหรับคันนี้ รถในเล่มลำดับเดียวจากป้ายแดงเลยนะคะ เป็นสีขาวมุกนะคะ เช็คประวัติศูนย์ในทุกระยะเลย ไมล์ใช้ไปอยู่ที่ แปดหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นสำหรับคันนี้นะคะ ราคาเปิดขายอยู่ที่ แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนตกเดือนละประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน เท่านั้นสำหรับคันนี้นะคะออปชั่นข้างในมาครบจัดเต็มนะคะ เบาะภายในเป็นเบาะหนังสีดำเดิมแท้จากโรงงานนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน หน้าจอทัชสกรีนมีมาให้แล้ว รับประกันโครงสร้างตัวถังเดิมแท้เลยนะคะสำหรับคนนี้ใครกำลังมองหารถในครอบครัวนะคะ เจ็ดที่นั่งไว้ใช้งานต้องไม่พลาดคันนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับตั๊กเพชรยนต์กันอีกเช่นเคย วันนี้ตั๊กพามาเปิดรถครอบครัวอีกหนึ่งคันที่น่าใช้งานเป็นเจ้าคันนี้เลยนะคะ Isuzu mu-X หนึ่งจุดเก้า Iconic รถปี สองพันสิบแปด สำหรับคันนี้นะคะ ราคาค่าตัวอยู่ที่ แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์จัดได้เต็มยาวๆกันไปเลยนะคะ แปดสิบสี่ งวดตกอยู่ที่เดือนละประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน เท่านั้นสำหรับคันนี้นะคะใครกำลังมองหารถครอบครัวสักคันไว้ใช้งานขอแนะนำแบรนด์นี้เลยนะคะ Isuzu นะคะ ไมล์ใช้อยู่ที่ แปดหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ เช็คประวัติศูนย์ได้ทุกระยะเลยนะสำหรับคันนี้ได้สีขาวมุกด้วยนะคะ รถมีคันเดียวเลยนะคะ ปี ปี สองพันสิบแปด นะคะ ก็ประมาณ ห้าหก ปีได้แล้วเนาะ แล้วก็ไมล์แค่ แปดหมื่น ถือว่าไมล์ไม่เยอะเลยนะคะ ดอกเบี้ยไม่ต้องกังวลนะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะคะ หรือว่า ตอนนี้นะคะ อนุมัติพิเศษนะคะ ภายใน สอง ชั่วโมงสำหรับลูกค้าที่มีบัตรเครดิตนะคะ ใช้บัตรเครดิตอยู่แล้วไม่ต้องใช้เอกสารเลย ใช้บัตรประชาชนใบเดียว หรือลูกค้าที่เป็นข้าราชการรัฐวิสาหกิจนะคะ ตัวนี้ก็อนุมัติไวภายใน สอง ชั่วโมงเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้ตักพาดู mu-X คันนี้กัน ใครกำลังมองหารถครอบครัวไว้ใช้งาน อย่าพลาดคันนี้เลยนะคะ มาในส่วนของด้านหน้านะคะ ด้านหน้ากันก่อนเลย โลโก้ Isuzu อยู่ครบนะคะ สีโครเมียม กระจังหน้าสีโครเมียม สวยๆ เงาๆแบบนี้เลยนะคะ กันชนหน้าไม่มีแตกไม่มีหักนะคะ สีเสมอกันทั้งคันนะ คันนี้ได้สีขาวมุกนะคะ ออกขาวเหลือบๆหน่อยนะคะ ไฟหน้าเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ มี daytime มาให้แล้ว เป็น แอล อี ดี มีไฟหรี่ไฟเลี้ยวในโคมนะคะ โคมตรงนี้ โคมเดิมจากโรงงานนะคะ ไม่มีแตก ไม่มีหักนะ มาในส่วนของด้านล่าง ด้านล่างตรงนี้มีไฟตัดหมอกมาให้ มีคิ้วให้ด้วยนะคะ คิ้วสีเงินตรงนี้ สวยๆกันเลยสำหรับด้านหน้านะคะ สไตล์ Isuzu นะคะ ทำมาสไตล์นี้เลยนะคะ ในส่วนด้านข้าง ด้านข้างมีคิ้วซุ้มล้อเล็กๆมาให้นะคะ เพิ่มสไตล์ความสวย บันไดข้างมีมาให้ครบสำหรับคันนี้นะคะ เหลี่ยมสันโคมฝากระโปรงนะคะ ตัวรถชัดเจน ไม่มีร่องรอยของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ เราลงในสัญญาซื้อขายให้พี่ๆกันเลย กระจกพับปรับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวอยู่ที่ตัวกระจกแล้วนะคะ กระจกเดิมแท้ทุกบานจากโรงงานนะคะ รอบคันตักเช็คมาให้แล้ว ตัวจับประตูเป็นสีโครเมียม คนละสีกับตัวรถนะคะ บนหลังคาตัวนี้นะคะ มีตัวบาร์มาให้ด้วยนะคะสำหรับ mu-X คันนี้นะ ตัว หนึ่งจุดเก้า Iconic นะคะ สวยๆกันเลย เดี๋ยวพาดูตัวซุ้มล้อกัน ล้อตรงนี้เป็นขนาดยาง สิบแปด นิ้วนะคะ ขนาดล้อแม็ก สิบแปด นิ้ว ล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะคะ คันนี้สวยๆ ตัวตัวโครงสร้างโปรโชคต่างๆนะคะ เดิมจากโรงงานนะคะ คานต่างๆนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่ออย่างแน่นอน ถ่ายให้เห็นกันชัดๆแบบนี้เลยนะคะ ใครกำลังมองหารถไว้ใช้งาน ขอแนะนำที่เพชรยนต์เลยนะคะ รถรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะคะ ทัศนวิสัยนะคะ ช่วงล่างดีนะคะ อ่า ทัศนวิสัยดี ช่วงล่างดีนะคะ ใครกำลังมองหารถไว้เดินทางไว้ออกทริป ตังแนะนำเป็นเจ็ดที่นั่งนะคะสำหรับคันนี้สภาพสวยเดิมเลย ในเล่มรถลำดับเดียวด้วย ไม่ไม่ได้เยอะเลย มาในส่วนของด้านท้ายรถนะคะ มีสปอยเลอร์พร้อมไฟเบรกดวงที่สามมาให้ครบ กล้องถอยหลังมีมาให้แล้วนะคะ แล้วก็มีตัวสเกิร์ตแต่งเพิ่มมาให้ด้วย ในตัว Isuzu คันนี้นะ เป็นแบรนด์ที่ขายดีตลอดนะคะ ซื้อง่ายขายคล่องนะคะ ราคาไม่ตก มาในส่วนของด้านใน ดูหัวน็อตฝากระโปรงท้ายก่อนเลยนะคะ หัวน็อตเดิมๆนะคะ สีเดิม ไม่มีแกะ ไม่มีไข ไม่มีขยับนะคะ เห็นไหมคะนี่ มาร์กเดิมจากโรงงานนะคะ เม็ดอาร์คเดิม ซีลเดิมๆ เรารู้กันเลยเนาะ เนื้อสัมผัสผิวมันไม่ดูโป๊ะนะคะ ไม่ดูหลอกตา บางๆเดิมๆจากโรงงานสำหรับคันนี้ กันชนท้ายเดิมๆ ไม่มีแกะไม่มีขยับนะคะ คันนี้สวยเลยนะ พี่ๆคนไหนกำลังมองหารถไว้ใช้งานตักแนะนำคันนี้ อุปกรณ์อะไรอยู่ครบ ตรงนี้แถวที่สามนะคะ ถ้าดึงขึ้นจะเป็นสไตล์ประมาณนี้ ถ้าพับลงก็คือจะเก็บของได้เยอะแบบนี้ นี่ค่ะ เบาะจะเป็นสไตล์การพับแบบนี้นะคะ แล้วก็มีกล่องเก็บของให้ด้วยนิดหน่อยนะคะ ส่วนซีลเดิมตรงนี้ตักเช็คให้แล้วนะคะ เดิมจากโรงงานทั้งหมดนะคะ ไม่ดูโป๊ะ ไม่ดูไม่ดูทำขึ้นมานะคะ จับไปแล้วเนี่ยตรงตะเข็บนะคะ ตรงซีลมันเนี่ยมีความยืดหยุ่นนะคะ จิกไปเป็นรอยเล็บเล็บของเราเลยนะคะสำหรับคันนี้สวย เดี๋ยวพาไปดูด้านใน ด้านในเป็นเบาะหนังสีดำสำหรับ มิว เอ็กซ์ คันนี้ เบาะหนังสีดำเดิมจากโรงงานแน่นๆแบบนี้เลยนะคะ ถ้าเราจะขึ้นไปในแถวที่สามอ่าขออนุญาตเรากดพับอย่างนี้นะคะ นี่ เบาะจะเด้งพับแบบนี้นะคะ หน้าจอตรงกลางมีมาให้ครบ แอร์แถวที่สอง ไฟในแถวที่สองห้องโดยสาร แม้กระทั่งแถวที่สามใช้ตัวควบคุมแอร์ตัวเดียวกันกับตัวนี้นะคะสำหรับคันนี้สวยเลย โครงสร้างเดิมจากโรงงาน ให้ดูกันเลยหัวน็อตต่างๆ เป็นจุดสำคัญนะคะ ที่จะบอกรายละเอียดได้ว่าคันนี้มีแกะมีชนมาไหมสำหรับคันนี้สวยนะคะ สภาพเดิมๆแน่นๆนะคะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถือว่าสภาพโอเคเลย รับประกันโครงสร้างตัวถังให้ด้วย ลงในสัญญาซื้อขายให้ด้วย เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากัน ช่วงล่างดีนะคะ ตัวนี้กุญแจเป็นระบบ Smart Keyless ด้านนี้นะคะ ที่ฝั่งประตูคนขับก่อนเลย ตัวนี้เป็นสีคล้ายๆสีเงินนะคะ สีเงิน ตรงนี้บุด้วยหนังนิ่มๆ แล้วก็เป็นสีดำ piano black นะคะ ตรงฐานตัวกระจกนี้ กระจกออโต้คนขับนะคะ แล้วก็ปรับไฟฟ้าที่คนขับนะคะเบาะปรับไฟฟ้าเบาะแน่นๆ ตัวนี้เลยนะคะ หัวน็อตต่างๆ ไม่มีแกะไม่มีไขไม่มีขยับนะคะ สติกเกอร์เดิมจากโรงงานยังอยู่ครบเลยสำหรับคันนี้ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูกัน อ่ะ ไมล์แปดหมื่นสี่พันกิโลเมตรนะคะ มาพร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ มีระบบ cruise control มาให้ด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นระบบเซ็ตความเร็วล็อกความเร็วนะ ตัวนี้มีออปชันอันนี้เพิ่มเข้ามา ส่วนด้านหน้านะคะ กระจกตรงนี้ไม่ใช่กระจกมองอย่างเดียว เป็นมีเป็นกล้องบันทึกหน้ารถให้ด้วย คันนี้มาพร้อมครบครบคันแล้วนะคะสำหรับออปชันนะ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน แล้วก็เป็นถุงลมนิรภัยคู่หน้า หน้าจอทัชสกรีน แอร์ดิจิตอลออโต้นะคะ เกียร์อัตโนมัติ คันนี้เบาะเดิมๆจากโรงงานเลย มีกล่องใส่ของให้สองตำแหน่ง ตรงนี้หนึ่งตำแหน่งนะคะ แล้วก็ตรงนี้หนึ่งตำแหน่ง นี่ค่ะ ภายในสวยๆเลยนะคะ คันนี้นะ mu-X นะคะ เป็นตัว หนึ่งจุดเก้า Iconic นะคะ รถปี สองพันสิบแปด มีออปชันอะไรอีกบ้าง อ่า มีตัวตรงนี้นะคะ เป็นแป้นแผงวงจรนะคะ เป็นตัวประหยัดน้ำมันนะคะ A Auto Off ตัวนี้ก็คือในในในโหมดที่ Eco Car เอามาใช้ตัวเนี้ย ในใน mu-X ก็มีให้ด้วยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ใช้ในกรณี อ่า เป็นปุ่มล็อก น่าจะเป็นปุ่มล็อกความเร็วนะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวนะคะ ตรงนี้มีระบบปรับกระจกอยู่ตรงนี้เลยนะคะ ปรับกระจกซ้ายขวาอะไรอยู่ตรงนี้ครบ ตัวที่เปิดฝาถังอยู่ตรงนี้ครบนะคะสำหรับคันนี้เป็น push start มาให้แล้วนะคะ เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากัน มาในส่วนของห้องเครื่องด้านหน้านะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาดสี่สูบนะคะ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ กิโลลิตรนะคะ ตัวนี้เป็นหัวฉีดตัวใหม่นะคะ เครื่องยนต์ ดี ดี ไอ นะคะ ให้ดูเลยนะคะ คันหน้านะ นี่ แผ่นเพจยังอยู่ครบนะคะ แผ่นเพจอยู่ครบ คันหน้าสีเดิมสีเดียวกันหมดนะคะ ตัวเครื่องไม่มีน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มนะคะ ไม่มีอาการเครื่องสั่น ไม่มียกเครื่องเปลี่ยนเครื่อง และเครื่องเลขถังตรงกับในสัญญาในสำเนาที่ทางเราซื้อขายมอบให้ลูกค้านะคะ ให้ดูเลย ด้านในนะนี่หัวน็อตต่างๆนะคะ คันนี้สภาพ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ แผ่นกันความร้อนอยู่ครบ สติกเกอร์เดิมจากโรงงานนะคะ ที่ฝากระโปรงด้านหน้าอยู่ครบ ซีลตัวนี้นะคะ เป็นซีลเดิมจากโรงงานเนี่ยค่ะ ตรงนี้จะเห็นชัดหน่อย ที่ตักจิกไปเห็นไหมคะเป็นรอยเล็บตรงนี้ ตรงนี้จะมีความยืดหยุ่นนะคะ ถ้าเป็นเดิมจากโรงงานนะคะคันนี้สภาพสวยเลย ทางร้านเปลี่ยนอะไรให้บ้างนะคะ เปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ เช็คตัวของเหลวให้ ตัวยางถ้าเสื่อมสภาพแล้วทางร้านเปลี่ยนให้นะคะ ลูกค้าเอารถออกไปนะคะ พี่ๆเอารถออกไปสามารถใช้งานได้เลยนะคะสำหรับคันนี้ให้ดูนะนี่สติกเกอร์เดิมอยู่ครบๆเลยนะคะ นี่ค่ะ สวยๆเลยนะคะสำหรับเครื่องอันนี้ไม่มีสั่นไม่มีเครื่องไม่มีเครื่องสั่นไม่มีเครื่องอ่าน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มนะคะ นี่สวยๆเลยโคมไฟเดิมจากโรงงานนะคะน็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะสำหรับคันนี้นะคะ สนใจนะคะ ติดต่อตักมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง หก เก้า สาม ห้า เก้า เบอร์นี้แอดไลน์ได้โทรได้นะคะพี่ๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องไฟแนนซ์หรือขอดูรายละเอียดรถเพิ่มเติม ติดต่อมาได้เลยนะคะ คันนี้นะขอย้ำอีกครั้งหนึ่ง Isuzu mu-x หนึ่งจุดเก้า Iconic นะคะ รถปี สองพันสิบแปด ไมล์ แปดหมื่นสี่พัน กิโลเมตรนะคะสำหรับคันนี้ราคา แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะ สนใจติดต่อตักมาได้เลยนะคะ ยังว่างอยู่นะ ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามตักไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดชมรถครอบครัวที่นำมารีวิวเผื่อพี่ๆกำลังมองหาถูกอกถูกใจเป็นคันนี้ จะได้เข้ามาทดลองขับมาซื้อขายกันนะคะสำหรับวันนี้ลากันไปที่ mu-x คันนี้ สวัสดีค่ะ